ตอนนี้อยู่ที่ หลวงพระบางตอนเช้าเช้า ผมมาดู พระมาบิณฑบาตเช้าที่เขาเรียกกันว่าตักบาตรข้าวเหนียว อันนี้ผมดูเหมือนว่าผมจะมาก่อนเวลา นักท่องเที่ยวประชาชนคนลาว ที่ผมเจอส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวไทย ก็จะมาตักบาตรกัน อันนี้ สามล้อเครื่องเขาแนะนำบอกให้มาทางนี้ มาที่หน้าวัดเลย ผมเห็นผู้คนเริ่มเดินออกมาแล้ว นักท่องเที่ยวต่างชาติก็มา ถนนเส้นนี้ตอนเช้าๆก็จะปิด ไม่ให้สัญจร นะครับเดี๋ยวรอดูสักพักหนึ่งดูว่า พระจะมาขนาดไหนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เราอยู่ที่หน้าวัด ศาล สุขาราม นะครับ โอเค